อ่า เดี๋ยวสอนให้วิธีตั้งมีดนะครับถ้าจะขายรถเดี๋ยวให้เขาตั้งให้เขาด้วยนะ อ่าถอดใบมีดออกมา ดูนะครับใบมีดโคตรอ้า
อ่ะ เอาแทนที่จะสอนทางนู้นได้มาซ้อมคันนี้
เออ ยังไงวะ
พอเป็นแล้วไม่ยากหรอก
เข้าใจ
นี่ใบมีดมันอ้าอยู่ขยับได้
แต่
ผ้า
แต่
ไม่มีไม่เป็นไรมีดเอา
อยู่บ้าน
มีดก็ได้ครับ
มีดนะ
ทำความสะอาดใบมีดก่อน เริ่มต้นเราต้องทำความสะอาดใบมีดก่อนนะครับ
มีวอกกี้
จะซื้อไม่ค่อยใช้ถ้าจะซื้อติดต่อพี่เลยนะครับอันนี้เขาเป็นตัวแทนมิวกี้อยู่
ใช่
ซื้อแล้วจะหลงไหล
เท่าไรครับชุดนี้
ตัวเปล่าห้าพันกว่าถ้าครบเซตรู้สึกจะเจ็ดแปดพัน
โอเค เดี๋ยวผมไปซื้อ
ตัวเดียวจบ
เดี๋ยวไปลองวันนั้นเขามาส่งมือสองให้ผมอยู่
มิวกี้มือสองเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ครับอีกยี่ห้อนึง
อืมคนละคนละแบบนะพี่แรงบิดแรง torque คนละเรื่องโอเคจากนั้นดึงออกมานะครับ ไล่มาทีละ step นะครับ
อ๋อ
แน่น
อ๋อ
อ๋อนี่เหรอชิม
ชิมมีชิมอยู่ ระวังเป็น step นะครับไล่ระดับ
เดี๋ยวยี่หลง
เดี๋ยวหลง
อ๋ออันนี้มันสองอันเราเราตั้งง่าย
ตั้งทีละฝั่ง
ตั้งทีละฝั่งเลย
อันนี้ตั้งทีละฝั่งมีไปซ้ายไปขวานะครับแต่ตั้ง
นี่มันเป็นแผ่นชิม เข้าใจละ เหมือนหาอะไรเม้นเครื่องจักรอ่ะมันก็เหมือนกันขอแค่รู้อ่ะ
เนี่ยวางไปเลยวางไปแล้ว
แต่ว่าไม่รู้ไงก็เลยไม่กล้าแต่ตอนนี้รู้แล้ว
อ่า ปึ๊บดึงมา
ก็
อืมปึ๊บ
นี่นะครับพลิกออกมา ทำความสะอาดขยะออกให้หมดนะครับเดี๋ยวเอามีดขูด
ไอ้นี่มันสึก บางทีอ่ะนั่นจุดเรากลับ
มันสึกเข้าไปไม่เท่ากันนะกลับด้านได้
อ๋อ กลับข้างอ๋อ
เอาคัตเตอร์
ทีนี้ทำความสะอาดนี่ปาดทำความสะอาดขยะให้หมดเพราะเราได้วางได้เสมอนะไขน็อต
อืม
ทีนี้ใช้คัตเตอร์คัต ใบมีดเล็กๆขูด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 
อ๋อที่ต้องการมีดคือมาทำความสะอาดตรงนี้
ครับขูดไม่งั้นเราผ้าเช็ดไม่ออกหรอกครับ
อืมใช่ครับใช่
ต้องแปรงแล้วก็มีดคัตเตอร์คัตเตอร์ดีสุดคัตเตอร์มันจะกรีดกรีดที่โคนได้ถึงข้างล่างเลยนะ แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมว่าถอดยังไงวางอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมา ดูใบมีดเอา แล้วก็บางคนไม่รู้ไปถึงปุ๊บโอ้ยเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวช้าไม่ใช่ดูใบมีดก่อน
อืม
นะครับใบมีด ใบมีดสำคัญนะบางบางทีบางครั้ง วิ่งได้อะไรได้แต่ว่าตัดข้าวไม่ขาดมันก็ติด มันก็ไปไม่เร็วอ่ะ
ครับ
จะมาจะมาทางนู้น
จะมาคันนู้นนะ
เจบอกฝากดูรถลูกค้า คันนี้ให้ด้วยนะ ได้
นี่แหละที่
สั่งเจ๊เลยอะ
ที่เราประทับใจคือตรงนี้แหละครับ เราไม่ทิ้งกัน
สั่งเจ๊ด่วนเลยอะ
อืม ขายแล้วขายเลยก็ไม่ไหวนะ
อันนี้ขายแล้วขายเลยไง
ไม่เป็นไรได้ถูกซีเรียสถูกนะ
ครับ ผมว่าถูกอยู่ครับ
อืมขายถูกจังวะ
แสดงว่าเจ๊เนี่ยเอามาแพง
ขายตามสภาพ
<laughs>
อืม
เอากลายเป็นว่าเราเอามาแพง
เขาเอามาให้ถูก
อ๋อ
เขาออก invoice ให้ผมอะ
ครับ
ใช่
หกหมื่นสี่
เอาอินวอยให้ดูเลยนะ
อืม
เอา invoice ให้ดู
อ่า
นี่ เข้ามาหกหมื่นสี่
นี่มันใหม่คันนี้
ใช่
พี่ถึงถูกพี่ต้องวัดดวงอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ให้ดวงมันไม่ให้ดวงดีอย่างงี้พี่ทุกคนนะ
ได้ได้ บางคนซื้อไปไม่มีตะแกรง
ไม่มีตะแกรงนะ
ตะแกรง ตะแกรงไม่มีสวยเลยเออ
ข้างในอะเหรอ
อ่ะอ่ะ
ไหว
อันนี้อันนี้เซ็นเซอร์เสียงก่อนนะ เดี๋ยวหาเรานินทาร้านอื่น
อืม อ๋อ
เนี่ยมันสึกหมดแล้วนะครับกลับเลย
กลับข้าง
ครับ
แล้วมันก็จะมายกตัวนี้ขึ้นเนี่ย
อ่ะ
มันสึก
นี่มันสึกอย่างนี้
น่ะอ่ะ
นะครับ เป็นร่องเลย
กลับด้านเรียบแล้วจบ
อืม แล้วทีนี้ถ้ามันหมดอ่ะ หมายถึงว่าถ้ามัน
ซื้อ
ไปซื้อที่อะไร
อันนี้ใช้อะไรแทนดีวะ
เออ
ทองเหลือง ทองแดง แนะนำว่า
ไม่ ไม่เคยเปลี่ยนคันไหนสักทีเลย
ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยได้สึกสักทีพี่
อ๋อ
พี่ยาดีๆผมว่าน่าจะทนนานอยู่นะ
ไม่ไม่เคย
อืม
ก็นี่ตั้งแต่เขาซื้อมารถเนี่ย
ใช่
มาถึงเราอย่างสึกแค่นี้แต่ว่าเราใช้เยอะสึกแล้วสึกแล้ว
อืม อืม
ต้องทำเหล็กมาเจาะรูแทนที่
ได้ เดี๋ยวผม มี มี มีเหล็ก เดี๋ยวไป เดี๋ยวทำที่ระยองมาให้
แต่ถ้าจะเอา original ก็ได้
ก็สั่งได้อยู่นะพวกนี้สั่งได้อยู่
สั่งได้แต่ราคานี่เนี่ย
ใช่ครับ
แต่เหล็กมันจะไม่เหมือนบ้านเราแค่
แท็ก แท็กเส้นละ หกหมื่นอ่ะ ยันมา
เฮ้ยนี่ไม่ถึงหรอมั้งเส้นเนี้ย
ไม่สั่งจากญี่ปุ่นเลย
อ๋อใช่ ผมนึกว่าสั่งแถวนี้หกหมื่นบาทนี่พี่ว่าเส้นละหมื่นแปดมั้งหมื่นกว่าบาทอะ เส้นละหมื่น
อันนี้อยู่เลิศ เลิศ ไทยเลิศสุพรรณอ่ะ
อ่า
ใช่เลย
อ่า
เส้นละแปดพัน
เออน่าจะประมาณนี้แหละ
อ๋อโอเคใช่แล้วแต่ว่าแกมาถูกแล้ว
เส้นละแปดเก้าพัน
แต่อันนี้ดีดีหน่อยมันจะเป็นแถบไต้หวัน
โอ้เดี๋ยวดีไว้แท็กถูกเว้ย ไม่ใช่แท็กฝั่งฝั่งนี้ไม่แท็กไม่แท็ก
เออไม่ใช่แถบไทย
ไม่แท็กไทย
อันนี้คว่ำใช่ไหม
ครับ
อ่าใช่ความลง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่เขาทำข้างนึงก็ได้ ขูดให้เกลี้ยง
ก็เหมือนของเรามันยิงปั๊ม
ครับ
แล้วเป็นชิ้น แล้วก็ เช็ดไม่ออกมันต้องขัด ผมก็ว่าหน้าคุ้นๆเว้ย พอพี่เขาเรียก อาเบิร์ตโอ้รู้เลยรู้เรื่องเลย
แต่เขาจำหน้าผมไม่ได้ทุกคนจำชื่อได้หมดว่ะ
ไม่มันหน้าเหมือนเยอะเดี๋ยวนี้
<laughs> น้ำเหมือนเยอะ
เออ
หน้าโหล
มันมันไม่ใช่หน้าโหลหรอกมันไปเล่นอะไรกันก็ไม่รู้มันทำให้คนหน้าเพี้ยนไปหมดอ่ะผมก็ไม่มั่นใจไงพอชื่อออกมานี่รู้เลย
หมายหมายหมายถึงใน
ชัดเจนเลย
YouTube ป่ะเหรอ
ใช่ครับเพราะโลกทุกวันเนี้ยมัน
นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
มันโกหกเยอะ
เนี่ยวางระดับนี้
ผมก็ดู YouTube แล้วมาหัดขับอันเนี้ย ซื้อมากับขับบ่เป็นหรอก นั่งดูจนตาเปียกตาแฉะ
โอ้เก่งนะ
โอ้เหมือนผมแหละ ผมพังไปสามคันแล้ว เครื่องพังไปสองคัน สองคันครึ่ง
ผมวิ่งล้อหลุดเลยผม
ไอ้คันแรกนี่
ใหม่ๆกูล้อกูหลุดแท็กหลุดตั้งแต่เมื่อไหร่
ไอ้ไอ้คันแรกนี่ล้มเกี่ยวแค่นี้ไปถนนไม่พังเลยทำดีเกิน ถ่ายน้ำมันเครื่องขันกองไม่ดีลงไปเรียบร้อยเลย นี่เอาเอาด้าน
เรียบ
นี่อยู่ด้านนี้ นี่ด้านนี้ลง
อ๋อ ลงนี่ โอ้มันจะมายังไง อ๋อมันบ่รู้เหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวประกบนี่มีตัวนี้ประกบไง
ฮะ นี่ไง
อ๋อ
มันเป็นแบตเตอรี่ เดี๋ยวอันนี้กบ ประกบล็อก
อืม
มันจะเหมือนวิ่งตามรางมันจะวิ่งตามรางมันแล้วก็กดหน้าใบไว้ไอ้ตัวนั้นจะเป็นตัวกดหน้าใบ
ครับ
เพื่อให้ใบมันระนาบกับกับอีกแผ่นหนึ่ง แต่คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยที่จะต้องใส่เท่าเดิมใส่ใส่
อืมแผ่นชิ้นนั่นแหละ
ใส่ชิมเนี่ย ใช่ต้องชุดใครชุดมันเพราะมันจะสึกไม่เท่ากันไง ถ้าเป็นของใหม่นี่ใส่ยังไงก็ได้แล้วของเก่าต้องของใครของมันเพราะหน้าสึก
ครับอันนี้เป็นแผ่นชิ้น
อย่าอย่าอย่าไปวางปนกันถึงเวลาหืม
ปวดหัวเลยเนาะ
ไล่ทีละข้างอืม
อืม
เดี๋ยวจ้าปีนี้จะเดี๋ยวปีปีนี้จ้าตัดจัดคิวดีๆนะครับ
ครับ
อืม
<laughs> เอาทุนคืนเลยคือ
อืม
ฤดูกาลเดียวทุนคืนเลยสิบวันสิบวันได้เซ็ตเครื่องให้ดีเลยแถวนี้เกี่ยวสิบกว่าวันใช่ไหม
เข้าใจแล้วทีนี้เข้าใจแล้ว ผมต้องมาทำเทรลเลอร์คืนแล้วครับ คันนู้นขึ้นไม่ได้ มันยาวไม่พอ
ได้ จะวิ่งไกลได้
ได้ถอยหลังขึ้น
ถอยหลังขึ้นได้
ถอยหลังขึ้นเหรอ
ไปไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่
ถอยหลังขึ้นก็น่าจะทำ
มันว่าผมจะทำท้ายนู่นน่ะ
อ๋อถอยหลังเข้ามาไม่ได้ โอ้คันเล็กที่เดียวทำทำเบลอเลย
ถอยหลังขึ้น
ทำเผื่อคันนั้นไง
เขาเขาเผื่อไว้แล้ว
ของเราเนี่ย แล้ว
ทำตามคำสั่งเลยอ่ะตาจะเอาเท่าไหร่
เอาใหญ่สุด
ใหญ่สุดเลยช่างช่างยังบอกโอ้โหพี่ตั้งแต่ผมทำมา คันนี้ใหญ่สุดแล้วนะครับ
แต่เผาเท่าเดิม
อืมลากมาจากนู่นนครสวรรค์
เออนครสวรรค์มีคนทำกันดิไม่เคยเห็นนะ
ไอ้ต้น
คอสั้น คอสั้น
อืม แต่คอสั้นไปไม่เลี้ยว
คอสั้นไปเลี้ยวยาก
อืมมันคอมัน
มันเลี้ยวยากครับ
ต่อได้
อืม
คอต่อเลย
อืม ผมอาจจะต่อคอ
เอาต่อล้างหน้าออกมาตรงๆ
ครับ
แล้วก็ข้ามจากนู่นมาก็
เลี้ยวแล้วมันติด
ก็ทำใหม่ทำใหม่ก็หลายบาทอยู่
เลี้ยวยาก โอ้
นี่กี่บาททำมากี่บาท
ผมสั่งเขาสี่หมื่นสาม
ประมาณนี้แหละ
แต่ดูเหล็กแล้วไม่น่าถึงน่าจะประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ประมาณนี้แต่เหล็กข้างในถักรางน้ำกี่นิ้วเนี่ย
สามนิ้วเองครับ
ก็รางน้ำเท่ากับคันนั้นนี่ว่าคันนั้นก็สี่หมื่นสามว่าสั่งจากชัยภูมิแต่คันเล็กกว่านี้หน่อย
อู้
โอ้ยทำไม
ไอไอไอชัยภูมิมันต่อเก่งเด้อ
อืม
แม่ลากวันนั้นลากรถดำไปใต้เนาะ
ที่นิ่งเฉยเลย
แล่นแล่นเป็นร้อยเลย
นี่ผมก็มาเป็นร้อยนะ
เฮ้ยอันนั้นมีของด้วยแล้วนิ่งรถนี่ไม่สายไม่โอ้มันต่อดีดูแบบ
เหรออ๋อ
กระลงกระลัง
กระจอกที่หาย
เหรอ
อืม
ดูแบบเผินๆเนี่ยนะครับ
กระจอก กระจอกโอ้จะไปรอดไหมเนาะ
โอ้คันละแสนกว่าผมนี่แม่ง
มันวิ่งนิ่งนิ่งนิ่งปิ๊ดโอ้ต่อ
คันละแสนกว่าผมจะขายทิ้งเลยคันละแสนผมอะ
มันต่อมันต่อ
ผมทำมาแสนหนึ่งพร้อมเบรกพร้อมสปริงไอ้เหี้ยวิ่งสู้นี่ไม่ได้เว้ยเฮ้ยสี่หมื่นสาม
มันต่อดี มันต่อดีมันต่อดี
ก๊อกแก๊กใช่ไหมดูก๊อกแก๊กใช่ไหม
ของแก๊งหน่อยดีอย่างเดียวคือมีทะเบียนไอ้ไอ้แสนกว่าผมมีทะเบียน
ดูห่วยด้วย
นี่เขาก็เนี่ยไปทำทะเบียนก็ได้นะเขาขอหมื่นห้า
อ่าใช่หมื่นห้าแหละทะเบียน ขอเท่ากันทั่วประเทศเลยเว้ย
ก็มันเจ้าเดียวกันละมั้งอยู่ระยองนะ คนทำอะ
นะฮะ
ครับอยู่หน้าหมู่บ้านผมนะ
ใช่ราคาเท่ากันหมดเลยเว้ยราคาพื้นฐานมันหมื่นห้าเว้ย
เอาหมื่นห้าพี่
ผมก็หมื่นรับผมปั้นโป่งก็หมื่นห้า ชัยภูมิก็หมื่นห้า อ่านดูก่อนดูดูดีครับท่านผู้ชม
ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ผมว่ามันต้องเล็กกว่านี้
เดี๋ยวถ้าช้างคุยเพลินแล้วลืมทุกที
นี่นี่ตัวนี้ยังไม่หอด
แซวกันเล่นแซวกันเล่น
ก็นี่นี่แหละ
ประกอบเข้าดีๆ
เออไม่ยากหรอกโอ้พี่ทำทำมาละเดือนเดือนทำกี่คัน
ไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำเลย ทำตู้อบดีกว่า
อืม
ตู้อบอะไร
อบข้าวเปลือก
ข้าวครับ
อบข้าวเปลือก
แกก็ขาย แต่ผมผม
แบ่งแบ่งสายแบ่งสายกัน
แต่ผมยังไม่สนใจ
โอ้โหกำไรกำไรเร็วกว่ารถเกี่ยวอีกนะผมบอก
เหรอ
โอ้คืนทุนเร็วกว่าเยอะ
โอ้
สามเอาเป็นว่าถ้ามีค่า ค่า
ต้อง ต้องมาฝึกให้เขาเคย
แต่ ฝึกให้เคยก่อนพี่พอเคยเสร็จไม่มีใครตากหรอก
คนแถวเนี้ย
อืมอืม
เอาพี่ฝึกเคยตากข้าวกี่วันครับ
ประมาณสี่ถึงห้าวันอ่ะ
อืม
ให้วันเดียว
อ๋อเข้าใจละแล้วมันใช้ไฟหรือใช้เครื่อง
ใช้ไฟ
ใช้ไฟกับแก๊ส
ไฟฟ้าใช่ไหมอืม
เขาบอกว่า
ไม่เกี่ยวกับนานแล้วรถเราจอดอยู่นี่นานแล้ว
มีงานแล้วอีก
อ๋อพี่ยังไม่ได้ใส่นี่ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ถอดออก เพราะไงต้องถอดออก
ใส่ครบเลยก็ได้
ตั้งดูก่อนครับว่ามันเสมอเปล่า
อืม
ถ้ามันถ้ามัน
นี่ใส่
ใส่หนาแท้
จะหนานะ
อืม
สี่ห้าสี่แผ่นกว่าห้าแผ่นนะเนี่ย
ผมเข้าใจแล้วเขาตั้งอย่างนี้ ไม่ได้กินกูแล้วข้ามหน้า รู้จักแล้ว
มันต้องเอาออกเลยเพราะว่าเพราะว่าใบใบนี่มันสึกแล้ว
ครับ ครับ
ต้องเอาออก
อืม เอาออกกี่แผ่นแค่นั้นเอง
เอาตะปูนแผ่นบางออกเลย
พี่เอาออกกี่แผ่น
เอาออกหมดเลยแผ่นบางเอาแผ่นหนาใส่แผ่นนึง
แผ่นบางใช่ไหม เอาแผ่นหนาใส่แผ่นหนึ่งก่อนเนาะ
แล้วค่อยไล่ใส่แผ่นบาง
ครับ กินข้าวด้วยกันก่อนไหม หรือแล้วแต่นะ
กินกินแต่ช้างต้องกิน
อ่า
กินเนาะ
โอเค
เดี๋ยวผมมากินแล้ว
กินแล้วเหรอ
มากินแล้ว
ก็
ไปไปมา
เอากินข้าวด้วยกันไหม
กินกิน
กินกินครับ
จุกจุกข้าวเหนียวนะ
เลี้ยงเลี้ยง จกข้าวเหนียวนะพี่ช้าง
เออ
โอ้ยลาว
พี่ช้างกินเดี๋ยวเป็นแบบว่า
ลาวทั้งตอนเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้กินอันนั้นด้วยอะไรนะ เห็ดเผาะด้วยนะ
นี่เห็ดเพาะอุ้ย
รู้จักป่ะ
กินแล้วนั่งเพาะ
เออ
อันนี้นี่แหวนหายวง
เลย เดี๋ยวไปหาดูอยู่แถวนี้นะพี่
อืม
มันติดกันไง
ชั่วโมงไง ไม่เสืออะไร
อืม บ้านมันไปแค่ไหน
เนี่ยเรียบแล้วพี่มันขยับไปได้อะไรไหม ไม่เหมือนนู้นนะนู้นเพเยอะนี่เริ่มแน่นแล้ว เพราะมันกดไงกดได้ที่
อืม
แต่คราวนี้ตั้งชิมดีๆ
ครับ
ก็คือหน้ากับหลังมันต้องเสมอกันกด
หลวมเกินละ
อืม
อ่า
อ๋อ
หน้ากับหลังมันลองให้เข้ากัน
เข้าใจเข้าใจ อันนู้นก็เหมือนกันใช่ไหมครับคัน
คันนั้นไม่มีมันคนละมันคนละแบบกัน
ไม่มีชิมแบบนี้เหรอ
แต่ก็ ครับ ไม่มี
หนาไปออก
อันนี้ต้องเก็บไว้เนี่ย
ครับ
สำคัญ ชิมสำเร็จรูป อยู่โรงงานตัดเอา ม้วนเป็นม้วนแล้วตัดเอา
อืม
พี่พักอยู่ไหน
วันนี้เหรอเมื่อคืนน่ะเหรอ
ไม่ว่าปกติอะ
อ๋อผมอยู่นครปฐมครับ
อืม
ก็อยู่ที่ร้านนี่แหละแต่ว่าผมจะเน้นตู้กับเครื่องสีเป็นหลักไงแล้วเกี่ยวก็คือเราทำหน้างานมีปัญหาแล้วก็ส่งไปช่างที่ร้านทำ
อืม อืม
เรียบร้อย แล้วก็ทำรีวิวมาสอนลูกค้า
ครับ งั้นผมทำความสะอาดนี้รอนะ
อืม
ผมก็ผมก็อยู่แถวนั้นแหละแต่ผมออกหน้างานเยอะอย่างเดียวเป็น
ได้แล้ว
เดี๋ยวไปซื้อนี่มาไว้ตัว
หลัก
ไม่เขาเขาซื้อมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมันเป็นบล็อกลม อันนี้มันใช้แบตเตอรี่ชาร์จ
โอ้ย คนคนละเรื่องอันนี้ยิงทั้งวันก็ไม่หมด
เหรอ
ราคาราคาราคาสูงหน่อยแต่คุ้ม
เบื่ออันสองพันน่ะ
แหมพูดเป็นจะพูดเป็นเจ้าของตัวเองแล้ว
ฮะ
เบื่ออันละสองพัน
อะไร
อ๋อ
เวลาไปเจอ
สองพันใช้สามที
เวลาไปเจอแน่นๆหน่อยไม่
ได้หมด
ไม่ออกแล้ว
ออก
อันอันนี้นี่ถึงหมื่นไหมพี่
อืม ไม่ถึงห้าพัน
ตัวเปล่ามันห้าพันกว่าถ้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 าเซตแบบ
มีแบตเตอรี่ด้วย
พร้อมแบตพร้อมเครื่องชาร์จประมาณแปดพัน
แปดพัน
แต่ที่พอตัวหลังเราซื้อตัวเปล่าได้
แบตเตอรี่มันใช้ด้วยกันได้หมด มีทั้งหลายอย่าง
มียี่ห้อมีแหล่งแล้วไม่ต้องกลัว ขอแค่เมียอนุมัติอ่ะ
อยู่อยู่ไหนนะ
ฮะ
เขาอยู่ระยอง
อยู่ไหนนะอยู่ระยองก็ฮาร์ดแวร์เฮาส์
อยู่ระยอง ไม่ไม่ไม่อันนี้สั่งจากไอ้ร้านส่งอยู่กรุงเทพครับ เขาชอบเอาของ เล่าให้ฟังก่อน ผมอ่ะดูแลเครื่องมือประจำ
อ่า
อ๋อ
โรงงานอ่ะ ในห้องเครื่องมืออะมันต้องผ่านผม
อ๋อ
เออ
แล้วทีนี้พวก dealer ก็มาหาผมไงผมก็เลยได้ของถูก
อืมอืมอืม อืม
ถูก
อ่า
อืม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 
และดีเออบอกตรงก่อน
แจ๋วเลย
อ่า
เออถ้าได้ยี่ห้อดีๆยิ่งดีเลย
เขาอ่ะเขาอ่ะสั่งของในโรง เขาดูแลเครื่องมือ
ครับ ดูแลเครื่องมือ
นี่
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
อันนี้ก็เดี๋ยวตั้งอีกทีนึงอันนี้เราเราดันอันนี้ ได้
เป็นเช่นนี้เป็นเช่นนี้ คัตเตอร์ เครื่องมือผมอยู่บ้านหมด อันนี้เป็นโกดังครับมันเลยไม่มีเครื่องมือมีแต่ที่จอด ซ่อมทีก็ต้องคนงาน แต่ที่ให้ไปดูที่ได้นี่
หืม
ที่ให้ไปดูที่บอกเจไปแล้ว
ที่คือ
ที่จะทำเป็นสาขาอยู่นี่
อ๋อ
โอ้ก็นี่จะขายจะไม่ทันจะเอาสาขามาตั้งตรงไหนวะเนี่ย
นี่จะพาไปดูที่มีอยู่ห้าไร่
อะไรพอวะ
ผมจะซ่อมแบบนี้ด้วยไง
เออรับซ่อมดีกว่า
ซ่อมแก้ไขเบื้องต้นอะไรเงี้ย หมดแท้ <laughs> ลูกพี่
เราเราเราไม่ไม่ว่ากัน
ครับ
แล้ว
มันเป็นไอ้นั่นมั้ง
มัน ไม่รู้ว่ะ
เขาขายตามสภาพ ยังคุยกับเมียอยู่เลยเมื่อคืนเนี่ย
มือให้มือขยับได้พอขยับได้แน่นแน่นนิดนิดหน่อยหน่อยๆไม่เป็นไร
อืม
แต่คือให้มัน
ครับ
ขยับได้ เนี่ยขยับได้
สเปรย์เทพได้มาไหม
อันนี้
<laughs>
เอาน้ำมันเครื่องหยอดไว้นี่
อ่าไม่ใช่นะ
เนี่ยย่ายเนี่ยนะ
มีมี ครับ
ให้มันแน่นอย่างนี้เลย
อื
นะ
ม
อ่าแค่เนี้ยได้นี้แหละ
นี่มันอ้างั้นนะ พอเราไปเร่งเร่งเร่งปุ๊บ
เอาเอาไว้
เรา
โอเคเออไหม
บ บไปเลยเอาน้ำมันเครื่องราดดีกว่า
มันเครื่องราดดีกว่าถ้ามัน
ไอ พอเวลาเราเร่งรถเร็วๆอ่ะมันขาดมั่งไม่ขาดมั่งมันเลยรูด
ติด
อืม
เร่งไม่ได้
มันรูดเข่ามันมันดึงเข้ามันไม่ได้ตัด ทีนี้จักมันจะเป็นอะไรตามหลังมาไม่รู้
โอเคนี่เสร็จแล้วนะครับทำให้ดูนะข้างๆโอเคเดี๋ยวต่ออีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ